จู่ๆก็งานเข้า พลอยโดนชาวเน็ตติงหลังทำภาพเชิญลูกๆเรียนออนไลน์ เกิดเป็นดราม่าขึ้นมาจนแม่งงไปหมดแล้วสำหรับพลอย พลอยพรรณ ทวีรัตน์ เมื่อวันที่ 23 สิงหาคมที่ผ่านมา เธอได้โพสต์ภาพกราฟิกที่ทำขึ้นเพื่อเชิญชวนลูกๆเรียนออนไลน์ ที่มองแวบแรกก็ทำหลายๆคนถึงกับตกใจ ดูแอบคล้ายป้ายวันแม่ โดยโพสต์นี้ระบุข้อความว่า ขอเรียนเชิญลูกๆ ให้มาเรียนออนไลน์ ให้ความสนใจในการเรียนออนไลน์อย่างพร้อมเพรียง การบ้านทุกอย่างจะไม่ทวงถาม ทุกคะแนนที่ได้ไม่ใช่คะแนนของแม่ อยากขึ้นชั้นใหม่ไปพร้อมๆกับเพื่อน ควรรู้ว่าต้องทำยังไงนะคะ เรียนออนไลน์มันก็ดี ลูกหลานน้องพี่ไม่ต้องเดินทาง เว้นระยะห่างทางสังคม พร้อมแคปชั่นว่า สวัสดีวันจันทร์ นักเรียนออนไลน์ทุกท่าน ดูแล้วเราต้องอยู่กับการเรียนออนไลน์กันต่อไปอีกนานนะลูก ช่วงแรกๆ แม่ยังพอมานั่งจ้ำจี้จ้ำไชได้ แต่นี่มันก็ผ่านมาสักพักแล้วนะ ลูกต้องหาหนังสือให้เจอ เข้าเรียนให้ตรงเวลา นั่งเรียนให้เรียบร้อย ทำงานตามเพื่อนให้ทัน สนใจเรียนไม่มองนู่นมองนี่ การบ้านต้องทำให้ทัน เรียบร้อยพร้อมส่ง ใช้อุปกรณ์ทุกอย่างเสร็จแล้ว ต้องเก็บเข้าที่ จะได้ไม่ต้องมาหากันให้วุ่นวายอีก แล้วเลิกถามอาจารย์เขาได้แล้ว ว่าเมื่อไหร่จะพัก อาจารย์เขาก็คงเหนื่อยสอนเราเหมือนกัน เดี๋ยวถึงเวลาพักเขาก็ปล่อยให้พักเองแหละ นี่พูดลอยๆ ไม่ได้บ่นใครเป็นพิเศษนะม้า